กลับสู่สนามนะครับติดตามความมันต่อจอดเด่นภาพช้าครับไฮไลท์ในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับเอ็กต้าศอกขวาครับตามต่อครับบนเวทีครึ่งทางยกสามครับอัดฉีดมาแล้วนะครับ ทางด้านของเอ็กตร้า ในช่วงพักยกที่ผ่านมาครับ มากระตุ้นทางด้านของเอ็กต้าแล้วนะครับเอาละครับเนี่ยแหละครับมือยาวๆครับ กาดสูงๆครับเดินแล้วครับเอ็กตร้าเพชรมณีเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับค่อยๆลำเลียงนะครับเชื่อว่ายกนี้น่าจะถึงอาวุธคุณจะชัย
อ่ะติดตามนะครับ พี่บูลมังสาหารอุบลราชธานีกับหนองแสงอุดรครับตะกรรมครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว บนเวทีมีอาวุธครับคุณประสิทธิ์บนเวทีมีอาวุธศอกมาแล้วเข่ามาแล้วอ้าวจัดไปหน้าที่ของน้องๆครับ เพชรมณีเอ็กตร้าจัดไปจัดไป
โอ้โหของดีครับมาแล้วครับ ของดีจากอุบลราชธานีแล้วก็ของดีจากหนองแสงนะครับอุดรธานีครับ บ้านของท่านสสสราวุธเพชรพนมพรแล้วก็รองสมัครบุญปกเลยครับ
งานออกมา
นั่นแหละครับกรรมการนี่จากใต้ครับ อ่าเฟียวฟ้าวแล้วครับดูนะครับว่าเฟียวแบบนี้เดี๋ยวจะเลี้ยวไหนครับเลี้ยวไปอุบลหรือว่าจะเลี้ยวมาอุดรคุณจะชัย
อ่า แล้วเดี๋ยวดูคืนนี้ใครจะควงคนไปลอยกระทงอย่างมีความสุขครับเพชรมณีกับเอ็กตร้า สุขสันต์วันลอยกระทง ดูแลธรรมชาติด้วยครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามอาวุธเป็นสิ่งสมบูรณ์บนเวทีตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งสมมุติใส่ไป อ้าวอ้าวโดนศอกแล้ว มีอาการเซเซงงงนิดหน่อย โอ้โห หางคิ้วครับหางคิ้วขวาของเอ็กตร้าบวมไปขึ้นมาแต่ว่ายังเฉยๆครับ ไม่สะทกสะท้าน
ของเอ็กต้า เพชรมณีสอดได้เอาซ้ายยกขึ้นไปครับเอ็กต้าเข้าขวาเน้นๆครับเอาหุ้ยเนี่ยครับได้จังหวะสับศอกอีกแล้วครับโอ้โห
แม่
สุดๆครับสุดๆ
เขาบอกว่ามันกันทั่วประเทศเดี๋ยวกลับมาครับพากเลยครับอ่ะสู้กันต่อครับเพชรมณีกับเอ็กตร้า เป็นน้องรักของเราทั้งคู่สู้กันไป
นั่นแหละครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับอยู่ที่ไหนก็ดูได้ครับนาทีนี้ครับ เจอกันเที่ยงสิบห้าครับทุกวันเสาร์เลยครับช่องสามสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับเอาละครับศอกขวามาอีกแล้วครับ เอกต้าต้องบอกว่าปูตั้งแต่ยกที่ผ่านมาขนาดเรานั่งบรรยายอยู่ไกลๆยังมองเห็นคุณเจ้าชัย
อ่าทีเดียวไม่พอครับ วินาทีทองวิญญาณเพชรฆาตต้องมีครับบนสังเวียนเลือด จบแล้วเป็นเพื่อนกันครับ อาวุธมาเสียงเชียร์มีบรรยากาศได้ อ่าครับศอกกับหมัดแรกกันแล้วทีต่อทีสองเมืองใหญ่อุบลอุดรใส่กัน
อืมนั่นแหละครับสามเหลี่ยมมุมระฆังนะครับ เพชรมณีก็คงจะรู้เลยครับเพราะว่าไฟที่ผ่านมามีบทเรียนมีประสบการณ์ครับเอ็กต้านั้นมาเร่งเอาในช่วงท้ายๆครับแล้วเร่ง
เอ็กตร้า ก้มหน้าก้มตาครับคว้าคอ มาแต่ว่าโดนบิดโดนกระชากอย่างนี้ครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืมนั่นแหละครับกระแทกมาซ้ายไว้ครับดันออกไป วงในไม่อยากปะทะด้วยเข้าขวาแล้วก็ตั้งแขนไว้ครับทางด้านของเพชรมณีเนี่ยครับทางแขนครับ เพชรมณีพอหลักบุญแล้วครับอีกหนึ่งท่านแล้วครับ เอาละครับบัดขวาเอ็กต้าแข้งขวานั่นแหละครับ ส่งท้ายปลายยกสี่ชมโฆษณาชม
อีซูซูก็มีธีรเดชชห้าพยัคฆ์ครับฟาดกับก้องธรณีสสมหมายเพื่อไทยกับรักสมหมายครับไทยสจเปียกอุทัยใส่กับซุปเปอร์โจ๊กครับ อ่ะไปบนเวทีครับคุณประสิทธิ์ครับสามนาทีสุดท้ายอ้าว มียาฉีดมายี่สิบกำปั้นอ้าวชูทางด่วนฉีดยาแล้ว
นั่นแหละครับเอาให้หัวใจได้เต้นแรงมาแล้วครับเอ็กต้าเอาแล้วครับสาวมัดแล้วยกสุดท้ายพลิกสถานการณ์ได้รับสองแสน ไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลค่าตัวแล้วก็รางวัลชนะด้วยนะครับเอาแล้วครับเอ็กต้ามาแล้วครับช่วงพักยกที่ผ่านมาต้องบอกว่ายาเข็มเบอร์เรอร์เลยครับ สองแสนนะครับ
อ่ะเตือนเอาไว้นะครับด้วยความปรารถนาดีครับจากทีมงานศึกเจ้ามวยไทยครับ น้องๆหนูๆที่ไปลอยกระทงคืนนี้ อย่าประมาทนะครับอยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็คงจะงดการเผาเทียนเล่นไฟเล่นประทัดใหญ่ๆด้วยนะครับอันตรายครับมีเด็กบาดเจ็บทุกปี
สัญญาแล้วครับแต่นวมยาศึกเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะจบครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับ พนมมือไหว้สวมกอดครับเป็นพี่เป็นน้องครับอุบลกับอุดรบ้านไกล
แล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของเพชรมณีพอหลักบุญนะครับ ดาวดังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากพี่บุญพี่บุญบางสหารอุบลราชธานีนะครับเก็บอีกสองคะแนนแล้วครับชกสองครั้งยังไม่แพ้ใครนะครับเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ